Need no help, that's all me. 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 Need no help, that's all me.
โอเค อ่าสวัสดีนะครับ สวัสดี แฟนๆ ทาง Thairath Sport ด้วยนะครับ ก็ กลับมาครับกับการไลฟ์สดของพวกเราครับที่ราชมังคลากีฬาสถานแบบนี้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ที่เตรียมนะ วันนี้ถือว่าเป็นวันที่เตรียมพร้อมในการซ้อมครั้งสุดท้ายก่อนเจอกับอัฟกานิสถาน อันดับ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ของโลก ซึ่ง แมตช์นี้ครับจะเป็นการปูทางสู่การแข่งขันเอเชียนคัพรอบคัดเลือกอย่างเป็นทางการ เพราะเดี๋ยววันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้ เราเจอศรีลังกาเป็นเกมแรกในเอเชียนคัพรอบคัดเลือกของ สองพันยี่สิบเจ็ด ในรอบที่ สาม นะครับ ก็จะเอาแค่หนึ่งทีมนะครับของแต่ละกลุ่มเนี่ยเข้าไปสู่รอบสุดท้ายต่อไปนะครับเพราะตอนนี้มี สิบแปด ทีมวางเขาวางไปแล้ว ทีมที่เข้ารอบคัดบอลโลกรอบสามเนี่ยไปวางไปอยู่ในรอบสุดท้ายของเอเชียนคัพไปแล้วนะฮะ อยู่กับผมวันนี้ผมปั๊บนันทัศน์แล้วก็น้องมักรวมถึงน้องหมีด้วยนะครับผมสวัสดีน้องมักนะฮะนี่ถือว่าเป็น rookie ดาวรุ่งของเรา เป็น rookie ที่ที่มาไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดให้เพจเราเยอะเหมือนกัน แล้วก็ทำได้ได้ดีนะนะครับแฟนๆก็เข้ามาก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวมีอะไรอยากสอบถามมาพูดคุยกันเลยกันนะครับผมอามักเป็นยังไงบ้างกับ ภาพรวมที่มักเองก็ไปที่สนามซ้อมมา บ่อยเหมือนกันในช่วงที่ผ่านมาฮะเป็นไงบ้างมัก
ก็ก็ต้องบอกว่าผมเนี่ยไปไปทั้งสามวันเลย ก็ได้เห็นตั้งแต่วันแรกจนถึงเมื่อวานนะครับ ก็ก็รู้สึกว่าในในการซ้อมของแต่ละวันเนี่ย เราจะเห็นได้จากการสังเกตการวาง marker การที่นักเตะลงเริ่มลงมาซ้อมเนี่ยเอ้ยเขาไปซ้อมอยู่ section ไหน ผมก็รู้สึกว่าเออมันมันมีการไล่ระดับ ตั้งแต่วันแรกก็อาจจะโอเค อาจจะยืดเหยียดกล้ามเนื้อ warm ทำความคุ้นชินกับลูกฟุตบอลอะไรเงี้ย แต่พอมันต่อต่อต่อมามันมีการลงแท็กติก มันมีการมันมีการใส่แบบว่าการการเล่นเข้าไป ผมก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเริ่มเข้มข้นขึ้นทุกวัน แล้วก็เดี๋ยวมาถึงวันเนี้ยผมก็เชื่อว่า ความพร้อมของแผนการเล่นเนี่ย ผมว่าน่าจะน่าจะมีแล้ว อ่า
นะครับก็มักไปสังเกตการไปดูตลอดก็คงน่าจะเห็นความเคลื่อนไหวที่มันก็น่าสนใจ เพราะว่า ในชุดนี้เองก็มีประเด็นมักประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของนักเตะตำแหน่งแบ็กซ้ายที่ไม่มีเลยที่เป็นธรรมชาติเนาะนะครับมิเกลสันก็แบ็กขวาเซสุนันก็แบ็กขวานะครับเจ้าปังอิราฟานเรียกมาก็เป็นกองกลาง แต่ก็เล่นแบ็กซ้ายมันก็เล่นได้แต่ไม่ใช่ธรรมชาติของเขานะครับหรือว่าล่าสุดที่โชแปงถอนตัวไป แล้วก็ที่เรียกมาใหม่คือพี่เก้งสันติภาพจันทร์หง่อม ซึ่งเขาเองก็ถามว่าเล่นได้ไหมแบ็กซ้ายก็ได้ครับ แต่ก็ไม่ใช่ตำแหน่งถนัดของเขานะครับ คือแบ็กขวามีสามคนแบ็กซ้ายไม่มีเลยนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวผมจะถามอิชิให้ว่าทำไมเขาถึงคิดแบบนั้นแล้วกันผมว่าแฟนคงคงอยากรู้ว่าใน list ห้าสิบ รายชื่อของของอิชิที่เรียกมาในรอบเนี้ยตัดตัวมาเลยตอนเนี้ยยี่สิบสามตัวทำไมถึงไม่เรียกแบ็กซ้ายมา เราก็อยากรู้เพราะว่าอ่ะโอเคพี่สัสลักษณ์ถอนไปเรียกอิรฟานมายังยังพอเข้าใจได้นะครับ แต่ว่าพออีกหนึ่งอย่างก็คือเมื่อเช้าที่มีข่าวของโชแปงนะครับ คือข่าวมันน่าจะมาตอนประมาณสักตีสี่ตีห้านะครับในในเวลาที่ไทยนะ แล้วเขาก็ส่งมาตอนเช้านะครับ ก็เราเห็นแล้วว่าไม่มี เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราเราถามกันแล้วกันนะครับ
ได้ครับเป็นเป็นไปได้ไหมที่ที่การเรียกพี่เก้งเข้ามาสันติภาพเข้ามาเนี่ยเพราะว่าพี่เก้งก็เคยเล่นแบ็กซ้ายผมไปดูมา
อ่า อ่าเป็นไง
ถ้าใครจำใครใครจำได้เอเชียนคัพสองพันยี่สิบสามที่เราเจอซาอุที่เสมอศูนย์ศูนย์นัดนั้นพี่เก้งเล่นแบ็กซ้าย
อืม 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 อืมอืม
เป็นไปได้ไหมที่พี่เก้งเนี่ย ก็ก็คืออิชิเคยใช้งานในในตำแหน่งแบ็กซ้ายมาแล้วแล้ววันนั้นลงเต็มเก้าสิบนาทีด้วย
อืมอืมอืม
อ่า
อ่านัดที่เจอซาอุอ่ะจริงๆเรามีการพยายามจะ rotation นักเตะ
อ๋อ
ในวันนั้นอะ rotation นักเตะเพราะว่าโหอิชิเขาก็ก็กรำศึกมาหนักกรำศึกมาหนักเหมือนกันแล้วก็หวังจะให้นักเตะสดแหละเอาคนที่สดลงไป ซึ่งวันพี่เก้งก็ถือว่าทำได้ได้อาจจะในระดับหนึ่งแล้วกันนะครับ
อ่า
อาจจะยังไม่ได้ไม่ได้เด่นเท่ากับคนที่เราเคยมีแต่เขาก็ช่วยไทยได้ได้ในระดับหนึ่งนะครับแล้วถามว่าใช้สันติภาพพอคุ้นเคยใช่ไหม มันก็อาจจะอาจจะใช่ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าการที่มีข่าวอิชิก็ไปดูนักเตะหรือว่าเรียกนักเตะเนี่ยจะเรียกจากฟอร์มในลีกที่ดี ก็ทำให้มีคนถามว่าอ้าวแล้วบางคนนะที่ที่ผลงานดีในลีก หรือว่าได้ลงเล่นกับทีมใหญ่สม่ำเสมอเนี่ยทำไมถึงไม่ติด อันนี้มันก็น่าคิดน่าคิดเหมือนกัน เพราะว่า แบ็กซ้ายธรรมชาติเนี่ยก็ควรจะมีไว้ไหมอะไรอย่างเงี้ยคนก็ถามกันผมผมนึกออกมาสมมตินะ เกียรติศักดิ์เจมอุดมนะครับคนเนี้ยก็ถือว่าเล่นได้ดี
อ่าใช่
แต่ว่า เราก็ไม่รู้ไงว่ามันมีใน ห้าสิบ รายชื่อหรือเปล่า ในมุมผมผมก็ไม่รู้หรือว่าเควินเข้าใจว่าโอเคเขากลับมาเล่นให้ท่าเรือแล้ว ในเกมก่อนนี้ก็กลับมาอ่ากลับมาเล่นแล้ว
เกมล่าสุดเจอแบงคอก
แต่ว่าเควินเองก็อาจจะยังไม่ได้สม่ำเสมอด้วย
ใช่
คือก่อนนี้อาจจะมีเล่นบ้างอ่ะพักไปบ้าง กลับมาหายไปบ้าง คือยังไม่ได้มีความสม่ำเสมอ เจ็บแหละ มันเจ็บตลอด แต่มันต้องเล่นเพื่อเป็นบอลอาชีพอ่ะเขารับเงินเดือนอยู่ เขาต้องเล่นนะครับ เขาก็ต้องเล่นนะครับ อ่ะ เนี่ยมีคนถามมานะครับว่าเอ่อทำไมโชแปงถอนตัวนะครับเขาเจ็บ เจ็บระหว่างซ้อมแหละ เห็นว่าเจ็บเป็นแผลเก่าด้วยนะครับ ก็ไม่ไม่ได้ฝืนอะไรนะครับ
อ๋อ
น่าจะเจ็บกล้ามเนื้อนะครับ กล้ามเนื้อ
ก็เมื่อวานที่ผมไปไปดูการซ้อมยังซ้อมนะก็ก่อนก่อนซ้อมก็ยังมาให้สัมภาษณ์เลยก็ยังตอบคำถามกับสื่อได้ปกติยังยังไม่มีวี่แววว่าเอ้ยจะจะมีการถอนหรือว่าการบาดเจ็บตอนแรกผมก็คิดว่าโอเคแคมป์แคมป์ในสัปดาห์ในรอบเนี้ย
ยังซ้อมไหม อืม
หรืออาจจะเป็นรอบที่แบบ มันสมบูรณ์ที่สุดสำหรับอิชิจริงๆ เพราะว่าเราเห็น ยี่สิบสาม คนเนี่ยซ้อมมาตั้งแต่วันจันทร์อังคารเลย
อืม อืม
อาจจะมีวันแรกขาดปรเมศแค่คนเดียว
อ่าปรเมศเนาะ
อ่าแต่สุดท้ายก็โอเคก็มีอาการบาดเจ็บขึ้นมานะครับ
ใช่ใช่ใช่ก็นี่ครับเป็นภาพที่เราเห็นกันแล้วกันสำหรับนักเตะตอนนี้ที่อิชิก็คุยแผนนะผมก็คุยครั้งสุดท้ายแหละในการเตรียมซ้อมก็มีพี่จ่ายที่อยู่ด้วยนะฮะรวมไปถึง นักกายภาพวิ่งไปแล้วนะคุณออฟนะฮะคุณออฟวิ่งไปแล้วนะครับ คนนำวอร์มเป็น fitness coach นะครับผมก็นี่แหละเดี๋ยวเราได้เห็นกันนะครับสุภโชคสารชาติก็ดูจะมีความมั่นใจกับการทำ assist ได้สอง assist เนาะก่อนที่จะกลับมาเล่นให้ทีมชาติไทยตรงนี้ได้ลงเล่นต่อเนื่องขึ้นในช่วงหลังนะครับผมดูการซ้อมการวอร์มซะหน่อยแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะสำหรับนักฟุตบอลทีมชาติไทยในวันนี้เอง ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายทอดสดนะครับให้ได้รับชมกัน ทั้งฟุตบอลโดฮาครับนะเมื่อวานยิงสดเกมแรกไปแล้วนะครับไทยเราก็แพ้ ยู อี ไปศูนย์ต่อหนึ่งอย่างน่าเสียดายมาโดนจุดโทษที่ผมว่าหลายคนอาจจะมีความกังขาอยู่เหมือนกันนะครับอ่ะนำมาโดยเจ้าแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตานะครับเอสดอเลาะกลับมาจากบาหลีแล้วนะครับอาเซียนคัพไม่ติดเพราะไม่ใช่ FIFADay พี่ใหญ่นะครับเอสดอเลาะเนี่ยก็คงมีโอกาสจะจับคู่กับโจทานเข็มดีค่อนข้างสูงเหมือนกัน นี่ครับเราให้ดูไปเรื่อยๆเลยนะครับวันนี้บรรยากาศบางคนถามมาเป็นอย่างไรบรรยากาศโอเคนะไม่ได้ร้อนมากหรอกมักเป็นไงบ้าง
วันนี้ก็อย่างที่บอกครับแดดไม่แรง
อืม
ก็เป็นห้าโมงที่ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นเป็นวันที่ดีสำหรับนักเตะที่วันนี้จะได้วอร์มกันแบบว่า คงไม่เหนื่อยเท่าไหร่เพราะว่าอย่างอย่างวันแรกที่ผมไป
อืมอืม เป็นไง
ดูการการซ้อมมีนักข่าวถามพี่เช็คว่ามี อากาศบ้านเราร้อนอย่างเงี้ยมันมีผลไหมเขาก็บอกมันก็มันก็ไม่ได้มีผลมากหรอกแต่นักกีฬาก็บ่นๆกัน
อืม
อ่าใช่ใช่แต่วันนี้อากาศดีอากาศดี
อ่า อืม
ก็สื่อมาเยอะด้วยวันนี้
เยอะเยอะเยอะนะครับ
อ่าเยอะนะครับ
คนถามว่ามีสิบเอ็ดตัวจริงหรือยังผมยังไม่มีนะครับก็รอพรุ่งนี้นะครับก่อนเตะหนึ่งชั่วโมงก็เดี๋ยวลงให้ได้ดูในเพจของ Thairath Sport นะครับ พรุ่งนี้ใส่ชุดสีอะไรเออยังไม่รู้ผมว่าสีน้ำเงินแหละ
อืม
นะครับคงสีน้ำเงินนะครับอ่านี่ก็บอกว่า อิชิอย่าไว้ใจนักเตะไทยมากนี่มันไทยไม่ใช่ญี่ปุ่น ที่จะได้เล่นได้ตาม skill อ๋อเข้าใจก็ผมว่าเขาโอ้โห อยู่คุมทีมในไทยมานานแล้วนะครับเรื่องนี้ก็ผมเขารู้แหละว่าศักยภาพของคนไทยเป็นอย่างไรนะครับเราก็มีดีเหมือนกันไม่งั้นอิชิเขาคงไม่ทำบุรีรัมย์โอ้โหได้สามแชมป์สองปีติด
อ่า อืม
ใช่ไหมหรือว่าทำปราการแบบโหอยู่ top six
ใช่ครับ จบ top สี่ top หกเลยนะเออ
ใช่ป่ะเออ top หกใช่ป่ะหรือ top top จำไม่ได้แต่ top แบบ top six อะ top ห้า top หกอะนะครับเป็นยุครุ่งเรืองของปราการแล้วก็สร้างเตะหลายๆคน
ครับผม
ศิษย์อิชิก็ไปเจลีกอย่างเจริญศักดิ์วงกรใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าฉะนั้นทุกวันนี้ผมว่าเขาเข้าใจหมดแล้วนะครับ
อืม
นะครับก็ แฟนๆอยากจะอยากจะถามอะไรเราถามมาได้เดี๋ยวผมจะพยายามผมขอไปแล้วจะขอสัมภาษณ์พี่เก้ง
ได้ครับ อืม
สันติภาพจันทร์หง่อมตอนที่หลังซ้อมเสร็จแล้วกันเดี๋ยวผมจะขอสัมภาษณ์ให้นะครับเพราะว่าพี่เก้งก็เพิ่งจะติดทีมเข้ามาวันนี้ก็มาซ้อมเป็นวันแรกเลยนะครับแทนโชแปงทิตาธรผม request มาแล้วเดี๋ยวไงรอฟังบทสัมภาษณ์เลยกันถ้าได้สัมภาษณ์เดี๋ยวลงคลิปให้ใน Thairath Sport ด้วยนะครับ
ก็รอติดตามกันได้นะ
ครับผม
อ่าก็มีคนถาม อ่ามีคนสวัสดีพี่ปั๊บและ
สวัสดีครับ
ครับผมสันติภาพมาแทนใครมาแทนก็มาแทนธีราทรอักษรศรีนะครับผม
ใช่ครับใช่ อ่าคุณถามมาจุดเบลและเอริกคาวไม่มาหรอ ไม่ไม่ได้มาหรอกครับ อันนี้ผมก็ต้องก็ต้องย้ำอีกครั้งว่าเขาไม่ได้มี list ใน ห้าสิบ รายชื่อ แล้วก็ยังไม่ได้มาในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะครับ ถ้าตราบใดที่เรายังเตะในรายการที่เป็นคัดเอเชียนคัพแบบนี้อยู่ ยังไม่ได้ไปคัดบอลโลกรอบสามหรือว่ายังไม่ได้ไปบอลโลกเนี่ย ในการดึงสตาร์เหล่านี้มามันไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นการจะมาได้ผลงานเราต้องต้องเข้าตาเขาด้วย
ต้องเข้าตาก่อน ก็น่าจะอีกสักพักเนาะเพราะว่าอย่างอย่างอย่างรายการเนี้ยรอบคัดเลือกก็เตะไปถึงมีนาปีหน้าเลยใช่ไหมครับพี่ปั๊บ
สักพัก ใช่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 
อืม
บอกขอสัมแบงค์ได้ไหมเดี๋ยวจะลองดูแต่ว่าเดี๋ยวในห้องแถลงนะเดี๋ยวสัมสุภโชคสารชาติเดี๋ยวเราไลฟ์สดด้วยนะครับ
สุโชคครับผม
ส่วน mixed zone เนี่ยผมจะขอสัมภาษณ์พี่เก้ง เพราะว่าแบงค์เนี่ยเราเรามีสัมไปแล้ว เดี๋ยวเราเราจะมีปล่อยคลิปเสียงสัมภาษณ์ให้เลยกันใน Thairath Sport นะครับ
อืม
อ่าคนบอกอินโดสามลูกแล้วนะครับ ไม่ใช่ยิงนะโดนยิง
โดนยิงโอ้โหคัดบอลโลกใช่ครับคัดบอลโลก
คาบาโลใช่ไหม จริงๆอินโดเนี่ยเอาจริง
วันนี้ไปเยือนออสเตรเลียใช่ไหม
เออ
ออสเตรเลีย
คือจริงๆสถานการณ์ก่อนจะเริ่มแข่งขันเนี่ยเอาตรงมีลุ้นกับการไปบอลโลกนะ
อ่า
<laughs> มีลุ้นเลยอ่ะเพราะว่าเขาฟอร์มดีฟอร์มดีมา
มีลุ้นมาก แล้วเปลี่ยนโค้ชใหม่ด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่เปลี่ยนโค้ชใหม่ด้วย
ปรับจากชินแทยงนะชินแทยงก็ล่าสุดมาการท่าเรือด้วยใช่ไหม
การท่าเรือ ใช่ครับ
มาดูอาร์สนาวีมาดูไอปาตาม่าใช่ไหม
อ่ะ ใช่ครับ
ของบียู
อืม
นะครับโดนสามศูนย์ตั้งแต่จบครึ่งแรกเลย โอ้โห
เกิดอะไรขึ้นครับพี่ปั๊บ
โอ้โห ผมว่าในในมุมของเกมยาวๆ อินโดเขาอาจจะอาจจะยื้อกับทีมชั้นนำเอเชียไม่ไหวแหละนะครับเกมมันสั้นอ่ะผมว่ามันยังมีโอกาสจะพลิกได้
อืม ครับผม
แต่พอเล่นยาวๆ long tournament เนี่ยมันต้องใช้ความสม่ำเสมอนะครับ ซึ่งอินโดนีเซียอาจจะยังคลาสไม่ได้ถึงจริง ๆ
อืม
นะครับออสเตรเลียเขาไปบอลโลกมาตลอดเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับ real time ล่าสุดของกลุ่มอินโดนีเซียกลุ่ม C นะครับพวกเขาอยู่ที่ ห้า และหล่นลงมาออสเตรเลียขึ้นไปที่สองนะครับที่สองของตารางนะครับก็จะเอา
อืม
หนึ่ง สองอ่ะไปบอลโลกเลยนะครับส่วนสาม สี่ เดี๋ยวมาต้องมาเพลย์ออฟต่อใช่ไหม
ใช่ครับ
ต้องมาเพลย์ออฟ ต่อเพราะว่ามันมีสามกลุ่มนะ
อืม
ของเราโควต้าเราสึกแปดทีมใช่ปะ
ใช่แปดทีม
แปดทีมอ่า
นี้ก็ก็นั่นแหละครับก็ก็ถือว่าเข้มข้นนะ
ครับ
ในส่วนของการคัดบอลเลือก
ดูในภาพก่อนนี้ก็นักฟุตบอลเป็นตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับซ้อมกันอยู่ประตูเราติดมาสามคนก็มีปฏิวัติก็สานนท์อนุอินนะครับสามคนสามคนนะครับที่ฝึกเดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศการซ้อมไปแล้วกันนะครับ นี่ครับ ภูดลพลสงครามเนาะคนนี้อยุธยายูไนเต็ดครับ
น่าจับตามองเพราะว่าในฟอร์มกับไทยลีกสองก็ก็เด่นนะ
เป็นไงบ้าง อ่า เด่นเด่นเด่น
จากการที่ลงสนามไป ยี่สิบห้า นัดพลาดไปแค่นัดเดียว
อืม อืม
ก็เสียไปแค่ ยี่สิบสี่ ประตู แล้วก็เก็บคลีนชีทได้ถึง เก้า นัด
โอ้โห
อันนี้เนี่ยน่าน่าสนใจผมผมเชื่อว่าถ้าตัวเขาเองไม่ได้ลงทั้งสองนัดทีมชาติในครั้งเนี่ยก็น่าจะทำให้เขากลับไปพัฒนาตัวเองเพื่อเป็นอนาคตสำคัญของทีมชาติไทยได้อย่างแน่นอนครับ
อืม อ่า โอเคครับจริงๆถ้าเราเดินไปนะหรือไม่ได้ไม่ดี หรือว่าพอได้พอไหวปะ เดี๋ยวเราเราอาจจะค่อยๆเดินไปหน่อยแล้วกันนะเพราะว่านักเตะอยู่นั้นใกล้นะครับเราค่อยๆมูฟไปเรื่อยๆนะฮะ ค่อยๆมูฟไปนะครับเพราะว่า นักเตะอยู่ตรงนู้นนะก็ให้เราเราให้เขาให้เราไปได้อยู่แล้วนะครับ คุณนูอนุญาตใช่ไหม แซวเล่นเนี่ยผอมีเดียนะครับสมาคมฟุตบอลซะหน่อยนะฮะเอ่อการลงเล่นของไทยเราเกมนี้ก็มีผลต่ออันดับโลกด้วยเหมือนกันนะครับเราก็จะไม่ต้องเก็บสามแต้มเอาขออภัยชัยชนะให้ได้นะครับถ้าเราแพ้เนี่ยถึงขั้น เราหนัก โลก หกเนี่ย เนี่ยมันมันมันจะเสียแต้มเยอะ ปีสองพันสิบ โคซิโก้ เสนาเมืองนู่นเลยนะครับ
ก็น่าจะย้อนกันไปก็สักประมาณ เจ็ดแปด ปีหรือว่าเกือบเกือบเกือบสิบปีเนาะพี่ปั๊บเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
อ่าก็นานแล้วก็ทั้งทีมชาติไทยเองแล้วก็ทั้งอัฟกาเองก็น่าจะเปลี่ยนไทยนักเตะกันแบบว่า
ใช่
เกือบยกชุดแล้วแหละครับ
ใช่อัฟกาชุดนี้มีนักเตะเล่นอยู่ในยุโรปสี่คนครับแล้วก็เล่นอยู่ในอาเซียนสี่คนที่เหลือเล่นอยู่ในอัฟกานิสถานก็จำนวนเยอะเหมือนกันนะครับมีความหลากหลายนะครับหลายๆคนเล่นในลีกแบบลีกรองของยุโรปนะครับเล่นในลีกมาเลเซีย กับบายังคาร่าในลีกสองอินโดนีเซีย นะครับ หลากหลายนะครับแล้วก็เทรนด์สมัยนี้ผมว่านักเตะแบบเล่นในลีกต่างแดนอ่ะมันค่อนข้างเยอะ
ค่อนข้างเยอะใช่
ค่อนข้างพยายามจะใช้แบบนี้กันเข้ามานะครับก็ต้องดูว่าพิษส่งเป็นยังไงแต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็พยายามโฟกัสกันที่ทีมของเรานะครับนักเตะที่ที่มักที่แบมไปสัมภาษณ์มาใช่ไหมที่เป็นเราไปสัมภาษณ์แบบ
อืมใช่ครับ
exclusive มาก็ส่วนใหญ่บอกโฟกัสที่ทีมของเราเป็นหลักไม่ได้สนกับนักเตะคนอื่นอะไรมากมายนะครับ
อืม
หนึ่งอย่างมักคือพี่เจชาทิพย์เขาเหมือนปลุกใจเหมือนปลุกใจแบบนักเตะรุ่นน้องเนี่ยว่าแบบอยากให้มีการโฟกัสกับการซ้อมกับการซ้อมให้มันเยอะๆผมก็อยากรู้นะว่าแล้วการซ้อมที่ผ่านมามันมีปัญหาหรือเปล่า
ครับ อืม ใช่ใช่การที่เขาพูดมาแบบเนี้ยแสดงว่ามันต้องต้องมีอะไรสักอย่าง
อ่าเหมือนเขาพูดนะ อ่า ใช่
เกี่ยวกับการซ้อมเขาเลยอยากพยายามให้น้องๆที่ที่อยู่ในแคมป์เนี้ย
อืม
โอเคมาโฟกัสกับการซ้อมให้ได้มากที่สุด
อืม ครับใช่ใช่ในภาพนี้ที่เห็นก็เป็นพาทริกกูสตาฟสันนะครับกองหน้าทีมชาติไทยนะครับกับทาง
อ่า
นิโคลัสมิเกลสันใช่ไหมน่าจะใช่อ่ามิเกลสันเนาะนะครับผมกับ
ใช่ครับมิเกลสันครับ อืม
การซ้อมด้วยกันก็เป็นคู่ขาอยู่แล้วนะครับสองคนนี้นะครับ
ก็จากที่กล้องจับอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นสองนักเตะที่ที่อ่าอีกคนนึงเนี่ยได้รับโอกาสกลับมาติดทีมชาติอีกครั้งหนึ่งอย่างกันธนวัฒน์
อ่ะ เป็นยังไงบ้าง
ก็ผมว่าวันใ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 นรอบเนี้ยน่าจะมีกันธนวัฒน์น่าจะเข้ามาเป็นตัวเลือกสำคัญให้กับอิชิได้เพราะว่าหลังๆเนี่ยเขาก็ทำฟอร์มกับราชบุรีได้ราชบุรีได้ได้เหมือนกันคนเก่ากับตอนที่อยู่เลสเตอร์นะ
อืม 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 ดีมาก
อ่าส่วนชินภัทรเนี่ยก็
ดีมากนะ
ก็อยากจากที่เคยอยู่ยูยี่สิบสามมาสักพักหนึ่งเนี่ย
อืม
ตอนเนี้ยก็ได้
ไม่ได้ติดมานาน
ไม่ได้ติดมานาน
อืม
พอพอครั้งเนี้ยได้รับโอกาสเข้ามาเนี่ย ผมเชื่อว่าก็ก็เป็นตัวเลือกอีกคนหนึ่งที่ที่น่าลองเหมือนกัน
อืมอืม
อืม
ล่าสุดยูยี่สิบสามที่เล่นผมจำได้ว่าน่าจะเป็นชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบ นู่นเลยนานมากแล้วสมัยที่สุภโชคสารชาติติดทีมมีศุภณัฏฐ์มีเจริญศักดิ์ยุคนู่นน่ะยุคของอากิระนิชิโนะนะครับที่ชินภัทรลีออกเองก็ก็ติดติดทีมมาเป็นเป็นตัว
นานนานมาก ครับ
senior รุ่นยูยี่สิบสามชุดนั้นแล้วนะครับ
ครับ ที่ที่เล่นที่เราที่นี่ไหมฮะที่เล่นที่นี่
ใช่เล่นเล่นเล่นที่ธรรมศาสตร์
รอบแบ่งกลุ่มนี้เล่นที่นี่ไหมพี่แล้วธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์สิบหกทีมที่เราไปแพ้ซาอุหนึ่งศูนย์อ่า
รอบ เออว่ะ น่าใช่เออแต่เล่นในกรุงเทพนั่นแหละนะครับเราไป
ในกรุงเทพครับ
เข้ารอบน็อกเอาท์ได้นะครับยูยี่สามตอนนั้นเองก็เป็นครั้งสุดท้ายเราเข้ารอบน็อกเอาท์ได้เพราะอีกสองครั้งถัดมา
อืม
สองพันยี่สิบสอง และ สองพันยี่สิบสี่ เราตกรอบแบ่งกลุ่มหมดเลย
ตกรอบอืม
นะครับผมอืมก็ ย้อนเรื่องธนวัฒน์หน่อยธนวัฒน์ ลงสนามในราชบุรีในลีก สิบเจ็ด นัด สามประตู สองแอสซิสต์นะครับถือว่าฟอร์มก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
อืม ไม่ธรรมดาก็ อยู่กับราชบุรีก็จับคู่ partner กับทางจักรพันธ์แก้วพรหม
อ่า
อ่าก็ถือว่าผมคิดว่าก็เป็น partner ที่ที่ทำให้ มีมีส่วนที่ทำให้
อ่า
กันธนวัฒน์เนี่ย เค้นฟอร์มเก่งขึ้นมาได้อืม
อืม กันกันเคยบอกให้สัมภาษณ์กันมาว่าแบบพี่โน้ตจักรพันธ์แล้วก็กฤษณนนท์ศรีสุวรรณคือสามสามประสานในแดนกลางเป็นสามทหารเสือที่ช่วยกันได้ดีและทำให้ราชบุรีเนี่ยบินได้ไกลมากราชบุรีตอนเนี้ยถ้าเราไปดูเรื่องของตารางคะแนนในไทยลีกอยู่ที่ห้ามัก
ครับ อืม อ่า
ที่ห้าของราชบุรีเนี่ยไม่ธรรมดาเพราะว่าพวกเขาโหแต้มเท่ากับการท่าเรือนะครับแต้มตาม บี จี ก็ห้าคะแนนฉะนั้นโอกาสยังเปิดกว้างเหมือนกันกับการจะจบถึงที่สามได้
ใช่ใช่ใช่
ไม่ธรรมดาแต่ที่สามเนี่ย
ไม่ธรรมดา
มันน่าสนใจตรงที่ว่าก็เป็นตำแหน่งที่จะได้ไปฟุตบอลยุโรปอ่าขออภัยฟุตบอลเอเชีย
เอเชียครับ
นะครับอ่าเรื่องของโควต้งโควต้าเนี่ยมันก็มีหวังกับการจะได้ไปด้วยนะครับฉะนั้นก็ต้องรอดูว่าราชบุรีจะรักษาฟอร์มที่มันสม่ำเสมอได้มากกว่านี้หรือเปล่านะครับเพราะว่าเรื่องของ
อืม
squad เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าอาจจะไม่ได้ใหญ่เท่าพวกการท่าเรือหรือว่า บีจีปทุมแต่ข้อดีคือพวกเขาไม่ได้นักเตะเจ็บเท่าไหร่ไงตัวหลักๆเขาอยู่อยู่หมดทำให้ฟอร์มยังยังทำได้ดีจนถึงตอนนี้
ใช่ อืม ใช่ครับ
นะครับเราได้พี่โย่งด้วยโค้ชโย่งฟาลิขิตไปช่วยคุมเนี่ยโอ้โหกลายเป็นเฮ้ยดีวันดีคืนเลย
ดีคืนใช่ครับ
นะครับห้าเกมหลังราชบุรีเนี่ยแพ้แค่เกมเดียวนะครับคือล่าสุดที่แพ้สุโขทัยที่เหลือชนะสามเสมอหนึ่งนะครับ
อืม
อืมเนี่ยให้ดูเฟิร์มนักเตะนะครับตอนนี้ ก็เนี่ยครับ ยืดเหยียดสบายๆซ้อมสบายๆกันไป
วันนี้ก็ผมผมเชื่อว่าก็คงจะไม่ได้มาลงแท็กติกอะไรที่นี่หรอกเนาะ
อืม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 
ก็คงจะเป็นการมาทำความคุ้นชินกับสภาพสนามอ่ะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
พูดถึงสนามหน่อยพี่ปั๊บเป็นไงมั่งหลังจากที่
อืม
สามเดือนผ่านไปเต็มๆหลังจากชิงแชมป์เอเชีย
อืม อืมอืมสนาม
ก็ยังโอเคเหมือนเดิมนะ
โอเคโอเคกูว่าโอเคมาแหละสนามใช้ได้อยู่แล้วราชมังนะก็
โอเค ครับ
ผ่านมาตรฐานอยู่แล้วนะครับจัด รายการใหญ่ๆอะไรมาอย่างนี้มันมันโอเคแหละวันนี้ก็ ครับ <laughs> เดี๋ยวครับพี่ อ่าก็ผมว่ามันมันผ่านอะไรมาเยอะฉะนั้นสบายสบายสนามไร้ปัญหาไม่ได้มีฝนด้วย
ครับ อืม
ทุกอย่างผมว่าพร้อมพร้อมแล้วกับการจะลงเล่นในเกมวันพรุ่งนี้เอาใจช่วยนะ
เอาใจช่วย
ย้ำอีกครั้งว่าถ่ายทอดสดผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวีกดหมายเลขสามสิบสองนะครับตั้งแต่เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะคิกออฟสองทุ่มในเกมเจออัฟกานิสถานนะครับติดตามกันได้ทางฟุตบอลชุดใหญ่ทีมชาติไทยแล้วก็โดฮาครับชุด ยู ยี่สิบสาม ยิงสดเดือนนี้เรายิงห้าคู่เลยนะครับยิงไปแล้วหนึ่งคู่เมื่อวานที่ผ่านมาแพ้ไปพรุ่งนี้เชียร์กันต่อกับทัพช้างศึกทีมชาติไทยนะครับผมอ่ะ
อืม
ก็ ไม่รู้ว่าเขาจะให้สิ้นสุดหรือยังเหมือนเขาไล่มาแล้วนะครับเขาไล่มาแล้วไหม
เรามีเวลาประมาณสิบห้าใช่ไหมครับพี่ปั๊บ
ใช่พอดี
พอดีอืม
พอดีพอดีก็เดี๋ยวเราลงไลฟ์ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปไลฟ์หน้านะครับเพราะว่าไลฟ์นี้หมดเวลาแล้ว
อ่า
เดี๋ยวไปเจอไลฟ์แถลงข่าวของมาซาอิชิอิแล้วก็สุภโชคสารชาติกันต่อว่าจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวนี้เราสองคนนะครับสามคนสี่คนเลยนะครับก็ลาไปก่อนเจอกันใหม่ในไลฟ์ประมาณสักหกโมงสิบห้านาทีนะครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Need no help, that's all me. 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 Need no help, that's all me.